เริ่มต้นกันที่เรื่องของการปราบปรามปัญหาแก๊งสแกมเมอร์เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีสำคัญนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีอีนี่นะครับนั่นก็คือคุณชัยชนกชิดชอบโดยคุณชัยชนกเนี่ยก็ได้มีการปฏิเสธข่าวนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่รัฐมนตรีอักษรย่อชอช้างที่ไปพัวพันนะครับกับเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ดังกล่าวขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการร่วมแถลงผลงานนะครับกับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการเดินหน้ากวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 73 รายนะครับพร้อมกับยึดทรัพย์กว่า 500 ล้านบาทขณะเดียวกันย้ำนะครับว่าไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐหากพัวพันเตรียมถูกดำเนินคดีทันทีอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับหลายสื่อหลายสำนักข่าวนะครับก็เริ่มหันมาทำข่าวเรื่องของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับที่ลาออกจากตำแหน่งไปนี่นะครับในยุคของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายชัยชนกชิดชอบในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอีนะครับเป็นประธานนำแถลงข่าวดังกล่าวพร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชหรือบิ๊กก้องผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ร่วมแถลงผลงานมาตรการเชิงรุกในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์รวมถึงการประสานงานร่วมกับฝ่ายต่างประเทศเพื่อที่จะเดินหน้ากวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งจากข้อมูลสถิติในช่วงวันที่ 1 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนได้รับความเสียหายแจ้งเหตุเข้ามาผ่านทางสายด่วน 1441 และ Thai Police Online รวมกว่า 29,232 เรื่องโดยมีมูลค่าความเสียหายรวมทั้งสิ้น 1,853 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ สำหรับ 3 อันดับประเภทคดีที่มีผู้เสียหายแจ้งเข้ามามากที่สุดได้แก่คดีหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการที่ไม่มีลักษณะเป็นขบวนการจำนวนกว่า 14,892 คดี นอกจากนี้นะครับยังมีคดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นๆจำนวน 4,822 คดีและคดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษอีกจำนวน 1,680 คดีด้วยกัน ซึ่งเมื่อพิจารณาตามมูลค่าความเสียหาย 3 ลำดับแรกที่มีมูลค่าสูงสุดได้แก่คดีหลอกลวงให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์มูลค่าความเสียหายรวม 504 ล้านบาท คดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นๆ 428 ล้านบาท และคดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษอีกกว่า 329 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ทางด้านของศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ได้มีการนำข้อมูลสถิติดังกล่าวมาวิเคราะห์และขยายผลเพื่อทำการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มผู้กระทำความผิดซึ่งผลการปฏิบัติงานของศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 26 ตุลาคมที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น 26 วันหรือเกือบเดือนนี้นะครับมีการปราบปรามกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการ Skyfall ทลายแก๊งฟอกเงินผ่านฮุยวันเปครับที่สร้างความเสียหายกว่าพันล้านบาทนอกจากนี้ยังมีปฏิบัติการทลายเพจลงทุนชาตรามือปลอมซึ่งก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวกันไปความเสียหายกว่า 300 ล้านบาทและปฏิบัติการตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดซิมบ็อกซ์และอุปกรณ์ในการหลอกเหยื่ออีกหลายรายการโดยในภาพรวมนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้รวม 73 รายแบ่งเป็นคนไทย 51 รายต่างชาติ 22 รายรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 1,400 ล้านบาทและสามารถยึดทรัพย์ได้กว่า 522 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ในส่วนของผลการปฏิบัติในด้านการประสานการทำงานร่วมกับสถาบันทางการเงินอย่างเช่นธนาคารต่างๆนี่นะครับก็สามารถยับยั้งและช่วยเหลือผู้เสียหายไม่ให้โอนเงินไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้จำนวน 7 รายและยังมีการประสานงานความร่วมมือสามารถอายัด Cryptocurrency Wallet จำนวน 12 ล้าน USDT หรือมูลค่าประมาณกว่า 400 ล้านบาทนะครับของเครือข่ายสแกมเมอร์ได้อีกด้วยนั่นเองครับเนี่ยครับเราก็ได้เห็นการทำงานเคียงคู่กันนะครับระหว่างทางด้านของคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงดีอีที่สวมใส่ชุดดำเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับท่านนี้เลยแล้วก็บิ๊กก้องของเราพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชกับตำแหน่งใหม่ล่าสุดนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.นั่นเองนี่นะครับก็เรียกว่าหลังจากนี้ต่อไปก็เชื่อว่าน่าจะมีการเดินหน้าปราบปรามปัญหาแก๊งสแกมเมอร์อย่างเข้มข้นต่อไปเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่เรารายงานกันไปมันก็มีการทลายอาคารปฏิบัติการที่ KK Park ฝั่งเมียนมาโอ้โหก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์หนีตายเข้ามาฝั่งประเทศไทยค่อนข้างเยอะมีการระเบิดตึกอย่างต่อเนื่องนี่นะครับตอนนี้นานาชาติประเทศเพื่อนบ้านเอ่ยก็เริ่มเอาจริงเอาจังนะครับกับปัญหาแก๊งสแกมเมอร์อย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ
ก่อนอื่นครับสวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผบ.ตร.รองผอ.สปอสตร.พลตำรวจโทณัฐศักดิ์ชาวนาไสยผบชก.พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผบช.สอท.และผู้เข้าร่วมการแถลงทุกท่านครับ ผมว่าในวันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยผมคิดว่าคงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมาย้ำ ในเรื่องของความสำคัญของประเด็นสแกมเมอร์ สืบเนื่องจากการที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการยกระดับ ให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นคณะพรก.ที่มีผมเป็นประธานแล้วก็หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราได้เพิ่งมีการประชุมไป ในทุกๆมิตินะครับ เราได้มีการยกระดับ มาตรฐานในการรับมือ จัดการกับเรื่องนี้ให้เป็นมาตรการในเชิงรุกมากขึ้นนะครับ ในประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีการมอบนโยบายให้ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของกสทช.นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลต.หรือแม้กระทั่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราทุกคนคิดเห็นตรงกันแล้วก็มีการ ยกระดับมาตรฐานในการรับมือนะครับ ในส่วนของเรื่องการประสานงานหรือการทำงานในเวทีนานาชาติสักนิดหนึ่งนะครับในตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้มีการเป็นตัวแทนของทาง ประเทศไทยเข้าร่วมประชุมอาเซียนยูเนสโกในประเด็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ซึ่งเรื่องในส่วนของสแกมเมอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน pain point และในประเด็นหลักที่มีการพูดคุยกันนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ใน stats เนี่ยในปริมาณของ การ scam ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยในเชิงปริมาณอย่างเดียวนะครับไม่ใช่มูลค่าความเสียหาย 50% มาจากแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจทั้งอาเซียนและยูเนสโก ล่าสุดครับเมื่อวันที่ 25 นะครับอย่างที่ทุกท่านอาจจะพอได้ทราบผมได้มีโอกาสได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับให้เป็นตัวแทนของทางประเทศไทยไปเข้าร่วม United Nations Conventions Against Cybercrime ที่ฮานอยนะครับ เรียนให้ทุกท่านทราบอย่างนี้นะครับใน อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับผมแล้วก็สำหรับหลายๆท่านเนี่ย เรื่อง Cybercrime เนี่ยถูกยกระดับ ไม่ใช่แค่เพียงเป็นวาระระดับประเทศระดับชาติแต่ตอนนี้เป็นวาระระดับโลกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในการประชุม IPU นะครับที่ทางตัวแทนประเทศไทย ได้ไป รณรงค์นะครับแล้วก็ทำให้ มีเรื่องของ Cybercrime เนี่ยเป็นวาระเร่งด่วนและได้รับโหวตที่ได้รับการเห็นชอบเนี่ยถึง2ใน3ของสภา IPU หรือ850 ประเทศเนี่ย850 โหวตเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความ คิดเห็นของเวทีโลก แม้กระทั่งในการประชุมที่ฮานอยของผมเนี่ยที่ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยจะเรียนให้ทุกท่านทราบอย่างนี้ครับว่าในวันที่เราตอบรับว่าเราจะไปลงนามและเซ็นนะครับในวันนั้นเนี่ยมีเพียง 21 ประเทศที่แสดงเจตจำนงจะลงนาม มีประมาณ 60 กว่าประเทศที่แสดงเจตจำนงจะไปร่วมงาน แต่พอมาถึงเวลาที่เราไปจริงๆเนี่ย มีประเทศมาเข้าร่วมมากกว่า100ประเทศนะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลงนามไปแล้ว 68 ประเทศ โดยในเนื้อหาสาระมีหลากหลายอย่างแต่เรียนคร่าวๆก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย มาตรการในตัวอนุสัญญาเนี่ยจริงๆคล้ายคลึงกับสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยมีการดำเนินการไปมากพอสมควร สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยน่าจะเป็นในเรื่องของการร่วมมือกัน ระหว่างประเทศในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวข้องกับเคสแล้วก็การดำเนินการเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆที่เป็นการบูรณาการทั้งข้อมูลและการปฏิบัติการ แต่ยังไงก็ดีครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เนี่ยผมเอง ก็ต้องบอกว่าผมรู้สึก ทั้งมีความหวังแล้วก็ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะแถลงผลปฏิบัติการเชิงรุกในการกวาดล้างอาชญากรรมสแกมในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ก็ขออนุญาตส่งต่อให้กับทางฝ่ายของทางสำนักงานตำรวจรายงานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ก็ในส่วนของการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับศูนย์สปสนะครับเราได้รับนโยบายจากทาง รัฐบาลนะครับแล้วก็จากท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีนะครับ รวมถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มอบหมายให้ท่านรองธนานะครับเป็นหัวหน้าศูนย์สปสนะครับเป็นการ ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์นะครับซึ่งรวมถึง Scam Center นะครับผมก็เป็นผู้ช่วยของท่านทนายทีหนึ่งนะครับ เรารับนโยบายมานะครับแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้อย่างยิ่งนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไว้ว่า มันเป็นวาระแห่งชาติวาระแห่งโลกนะครับความเสียหายเนี่ยเยอะจริงๆนะครับไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับประเทศอื่นๆในโลกก็โดน scam center พวกนี้ จัดการหลอกลวงเหยื่อรวมถึงมีการทรมานคนในพื้นที่นะครับมีการทารุณหลายอย่างนะครับซึ่งเป็นภัยต่อโลกเราจริงๆนะครับ หลังจากที่ได้รับมานะครับก็คือจริงๆรัฐบาลกับทาง ผมเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่มาก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ1 ตุลาที่ผ่านมานะครับหลังจาก ได้รับภารกิจก็เริ่มวางโครงสร้างวางระบบอะไรต่างๆนะครับด้วยความตั้งใจเต็มที่นะครับ มีการ อย่างในสตชเนี่ยเราก็จะใช้กำลังทั้งทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะนครบาลภาค 1 ถึง 9 นะครับกองบัญชาการสอทหรือกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับทุกส่วนช่วยกันนะครับรวมถึงนอกสตชอย่างเช่น นอกสตชก็กสทช ธนาคารต่างๆบริษัทโทรศัพท์ต่างๆนะครับแพลตฟอร์มต่างๆหรือหน่วยงานอื่นนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยกลต. หลายๆหน่วยนะครับทุกคน ตั้งใจเต็มที่ในการแก้ปัญหานี้นะครับ เราก็มีการวางโครงสร้างมีการทำงานกันอย่างจริงจังทุกวันนะครับเราทำไม่มีวันหยุดนะครับเรามีวอลลุ่มมีทีมใหญ่ทีมเล็กนะครับทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็ ถึงแม้เวลาแค่วันที่1ถึง26 ตุลาที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีผลงานอยู่ในระดับที่ ก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับซึ่งก็คงไม่หยุดแค่นี้นะครับ สำหรับ ผลการปฏิบัติในช่วงที่ผ่านมานะครับเกือบ1 เดือนก็มีปฏิบัติการสกายฟอลนะครับทลายแก๊งฟอกเงินผ่านหุ้ยวันเพย์ที่สร้างความเสียหายกว่าพันล้านบาทนะครับ ปฏิบัติการทลายเพจลงทุนชาตามือปลอมนะครับความเสียหายกว่า300 ล้านบาท ปฏิบัติการ romance scam 114ล่อลวงความเสียหายประมาณ114 ล้านบาทนะครับ มีการตะครุบจีน ในระดับคนจีนที่เป็นระดับหัวหน้านะครับหรือว่าเป็นบอสนะครับ ก็หลายคนนะครับมีการ แก๊งหลอกลงทุนอูเลล่าแม็กซ์ปลอมนะครับ แก๊งหลอกลงทุนแอป Phoenix Max นะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็ต้องเรียนให้สื่อมวลชนทราบด้วยว่า เราได้ตรวจพบว่ามีเจ้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับระดับรองผู้กำกับนะครับอันนี้จริงๆยังไม่ได้ให้ข่าวที่ไหนแต่ว่าอยากเรียนให้ทราบนะครับว่า ทางคณะทำงานของพวกเราเนี่ย เราจับหมดนะครับ ไม่ว่าจะ ข้าราชการเล็กหรือใหญ่หรือ ใครก็แล้วแต่ที่ไปเกี่ยวข้องนะครับอย่างที่ท่านนายกได้พูดไว้ว่าถ้าอนุทินไปเกี่ยวข้องก็ให้จับอนุทินด้วยนะครับ ก็เรียนว่าทีมพวกเรา ได้ทำตามนั้นจริงๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอ ข้าราชการตำรวจหรือข้าราชการอื่นใดที่ไปเกี่ยวข้องก็เรียนว่า หรือจะเป็นข้าราชการการเมืองเราก็จับหมดนะครับยืนยันนะครับ ปฏิบัติการ Double Blackout นะครับปฏิบัติการ Freeze Crypto มีการทลายคอกม้า จีนเทานะครับทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวเกาหลีใต้นะครับสำหรับเคสนี้เนี่ย เราได้รับการประสานมาจากตำรวจเกาหลีนะครับที่ ที่เขามีข้อมูลว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่า ไอ้คำว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยเนี่ย มันมีได้แต่มันไม่เหมือนกับ ในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เขามีกันอย่างโจ๋งครึ่มนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมีแล้วมันหลบอยู่ตามที่ต่างๆไม่ว่าเราตรวจพบเองหรือทางตำรวจประเทศนั้นๆ เขาส่ง IP address มาหรือส่งข้อมูลใดๆมานะครับอย่างก่อนหน้านี้ ทางตำรวจออสเตรเลียก็ได้ส่งข้อมูลมานะครับที่ เป็นหัวหน้าใหญ่เขาเคยถูกจับที่ฟิลิปปินส์แล้วหนีมาเมืองไทยมาทำ ทางตำรวจไทยเราก็จับให้โดยทันทีนะครับก็ต้องเรียนว่าประเทศเรา ไม่มีการเว้นสแกมเมอร์นะครับหรือ scam center ใดๆในประเทศนะครับถ้ามีข้อมูลนะครับก็ส่งมาเราจับทันทีจับจริงจับเร็วนะครับ ใครมีข้อมูลขอให้แจ้งมานะครับยืนยันว่าไม่มีนะครับ แต่ส่วนประเทศเราอาจจะเป็นทางผ่านของการฟอกเงินหรือ การเดินทางข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเราอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามควบคุมอยู่นะครับแต่ก็เรียนว่า ไม่ง่ายนะครับ ก็หลังจากที่เราเริ่มรับภารกิจเนี่ยเราก็จะไปทำทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะ การคุม เหยื่อหรือ คนที่ไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเราก็จะไปควบคุมด้วยนะครับหรือเรื่องใดๆการฟอกเงินการอะไรต่างๆนะครับยืนยันว่าตอนนี้ เราได้ วางระบบที่จะไปจัดการกับเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังนะครับ เรามีการ ตรวจตัดวงจรของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับคือการทลายพวก SIM box ต่างๆนะครับไม่ว่าจะที่มาซ่อนอยู่ตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทย หรือ ไปซ่อนอยู่ตามชายแดนนะครับเราก็มีการหารือกสทช.บริษัทโทรศัพท์ที่จะตัดวงจรเขาออกไปนะครับ สำหรับในภาพรวมที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับก็เราสามารถจับกุมผู้ต้องหาในช่วงเกือบ1เดือนที่ผ่านมานะครับทั้งหมด73รายนะครับเป็นคนไทย51รายนะครับเป็นต่างชาติ22ราย ความเสียหาย หลายพันล้านนะครับจากเคสที่จับไปยึดทรัพย์ได้ประมาณ522ล้านนะครับ ซึ่งในการยึดทรัพย์ครั้งนี้นะครับก็คงต้องขอบคุณทางบริษัท Tether ด้วยนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องคริปโต USDT นะครับ เขาได้ร่วมมือกับเรานะครับในการอายัดคริปโต wallet นะครับ มูลค่า 12 ล้าน USDT นะครับหรือประมาณ 400 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์ที่เราสืบสวนและจับกุมผู้ต้องหาไปนะครับ ครับสำหรับ การร่วมมือกับต่างประเทศนะครับเราก็ คุยกับท่านรัฐมนตรีไว้ว่าท่านรัฐมนตรีกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็จะตั้งศูนย์ที่ เป็น Special Task Force ที่จะ เชิญ ประเทศใดก็ตามที่อยากจะร่วมมือกับเราในการปราบ Scam Center ใน region นี้นะครับใน Southeast Asia นะครับ เราจะ หาความร่วมมือนะครับมาแชร์ข้อมูลกัน มา ร่วมกันคิดช่วยกันปราบปรามอย่างจริงจังนะครับ